มีเพื่อนๆทักกันมาหลายคนนะว่า เขียนแบบจ้างใครเขียนดีนะครับ หรือว่าซื้อตามเน็ตดีหรือเปล่า นะครับ แบบไหนถึงจะดีแบบไหนถูกกว่าอะไรเงี้ยเลือกแบบที่น่าสนใจนะครับ อันนี้ก็มาแชร์ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ เพราะว่าผมก็ได้ จ้างเขียนแบบไปเมื่อวานนะครับ ก็คือผมทำเฟส2นะครับ จบเรื่องที่ดินเฟส2แล้วรอโฉนดนะครับ ประมาณอาทิตย์2อาทิตย์นะครับ ระหว่างรอโฉนดเนี่ยก็จ้างให้ เขียนแบบนะครับ โดยให้อบต.ที่เราจะ อบต.เขาเรียกว่าอะไรอะอบต.ที่ดินอะ เหมือนกับว่าที่ดินที่เราจะสร้างอะอยู่ตำบลนี้นึกภาพออกไหมเราก็ให้อบต.ที่นั่นอะเขียนแบบให้นะครับ อ้าวทำไม ให้อบต.เขียนแบบให้ล่ะทำไมไม่ไปซื้อแบบเอาหรือว่าจ้างข้างนอกน่าจะถูกกว่านะครับ ก็สำหรับผมนะครับ จ้างหนึ่งนะครับ เราวาดแปลนของเราไปนะครับ วาดแปลนแบบยังไงอะแปลนพื้นอะ กว้างยาวเท่าไหร่ห้องนี้เท่าไหร่อะไรยังไงอะไรเงี้ยหาวาดไปให้เขา นะครับ แล้วก็บอกเขาว่าบ้านทรงอะไรนะครับ มีรูปไปให้เขาดูอะ อยากได้หน้าตาแบบไหนบ้านแบบไหนอะไรเงี้ยก็ไปให้เขาดูนะครับ เขาก็ตีราคามา 4,500 บาท นะครับ ก็เป็นราคาที่กลางๆนะ ไม่แพงมากนะครับทำไมผมต้องให้อบต.ที่ผมจะสร้างเนี่ย เขียนด้วยนะครับทำไม เหตุผลหลักเลยนะครับ ก็คือ เวลาขออนุญาตก่อสร้างจะง่ายครับ อันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวนะ บางที่เนี่ยอาจจะซื้อแบบไปแล้วก็ไปขออนุญาต อาจจะง่ายเหมือนกันก็ได้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ คือถ้ามันมีอะไรผิดพลาดขึ้นมาเนี่ย คือ เขาจะค่อนข้างช่วยเราหน่อยอะไรประมาณนี้ นึกภาพออกไหม นะครับ คือถ้าเขาเขียนเองอ่ะ ให้กองช่างอบต.กองช่างเขียนเนี่ย เวลาขออนุญาตก่อสร้างอ่ะ คือก็จะผ่านอยู่แล้วแหละ นึกภาพออกไหม แต่ถ้าเราซื้อ แบบสำเร็จมาในเน็ต บ้านแบบนี้สวยดี ได้ทั้งแบบ ได้ทั้ง BOQ ได้ทั้งรูป 3D ได้ทุกอย่างเลย <laughs> พอไปขอใบอนุญาตก่อสร้างเนี่ย อาจจะติดนู่นติดนี่ เอ้ย ระยะล่นไม่ได้ ต้องแก้อย่างงู้นอย่างนี้ไม่ผ่านนะครับ อันนี้คือ ผมก็ไม่เคยเหมือนกันนะ ไม่เคย พูดว่าไม่เคยดีกว่า ไม่เคยซื้อแบบไปขออนุญาตก่อสร้าง อันนี้ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวล้วนๆนะครับ ความคิดเห็นส่วนตัวล้วนๆ ว่ากลัวจะติดอะไรเรื่องพวกนี้ นะครับ เราก็เลยให้อบต.ที่เราปลูกเนี่ย เขียนแบบเลยดีกว่า มันจะได้ง่ายนะครับ อันนี้ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับสำหรับผม คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ